มาตรการในการห้ามคนไปทิ้งขยะมันก็มีหลากหลายรูปแบบ ขึ้นป้ายดีๆกรุณาอย่าทิ้งขยะอย่างนี้ก็ไม่ฟัง
อืม
นะฮะเขาบอกว่าจะต้องใช้คำพูดแบบนี้
ว่า
นี่เนี่ยไปดูเนี่ยว่าคำพูดแบบไหนว่าถ้าเจอคำพูดแบบนี้คนจะกล้าเอาขยะไปทิ้งไหมเอาดูนะนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวนี่ใครทิ้งขยะข้างทางและบริเวณนี้ขอให้ชิบหาย
โอ้แช่ง
มีอันเป็นไป ทั้งคนทิ้งและครอบครัว
อุ๊ย
จะกล้าทิ้งไหมล่ะแบบนี้ เนี่ยชิบหายทั้งคนทิ้งและก็ครอบครัวด้วยคือรวมไปหมดเลยนี่นะครับเขาบอกว่าเนี่ยก่อนจะมีป้ายนี้มีคนเอาขยะไปทิ้งบริเวณถนนเนี่ยติดกับลานกีฬาชุมชนโคกบัวรายถนนศรีชุมพล เนี่ยอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ด้วยข้อความที่ว่านี้ทีนี้เขาก็ไปถามนะว่าที่ไปที่มาของป้ายคืออะไรไปถามนางสาวรุ่งรัตน์มณีสดรองประธานชุมชนโคกบัวรายและก็เป็นคนที่เอาป้ายนี้ไปติดนะครับเธอก็เล่าให้ฟังมี2ป้ายนะอันนี้ป้ายนี้ก็อย่างนี้หน่อยค่อยซอฟต์หน่อยว่าอย่างไรมีกล้องอยู่เธอเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าชุมชนโคกบัวรายมันอยู่ใกล้วัดและก็อยู่กับใกล้ๆกับลานกีฬาชุมชนซึ่งในวันพระเนี่ยก็จะมีผู้สูงอายุและก็ชาวชุมชนเนี่ยจะไปเข้าวัดฟังธรรมเสมอเลย ทุกเย็นก็จะมีเด็กๆเนี่ยและก็ชุมชนออกไปเล่นกีฬากันออกกำลังกายกันที่บริเวณลานกีฬาเนี่ยแต่ก็ต้องไปสูดดมกลิ่นขยะ ที่มีคนเอาไปทิ้งนี่บริเวณทางถนนโค้งใกล้กับวัดโคกบัวรายและก็ใกล้กับลานกีฬาเนี่ยบ่อยครั้งมากเลยนะนี่คนในชุมชนก็ไปช่วยกันเก็บไปเก็บออกปุ๊บเนี่ยเช้ามาเอามาทิ้งอีกแล้วผู้ใดวะ ประมาณนี้นะครับบอกก็ไม่ฟังห้ามก็ไม่เชื่อว่าอย่างนั้นทีนี้คุณรุ่งรัตน์ได้บอกว่าคนที่เอาขยะไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่คนในชุมชนแน่นอนเป็นคนชุมชนอื่นผ้าห่มผ้าอะไรต่างๆมาทิ้งไว้แบบนี้แล้วยังไงอ่ะนี่แมลงวันต่างๆก็ตอมมันก็เหม็นนะฮะอะไรที่มันเป็นน้ำก็เหม็นเน่าต่างๆที่ว่านี้บอกก็ไม่ฟังนะครับก็เลยขึ้นป้ายเลยนี่ขึ้นป้ายเลยใครทิ้งขยะข้างทางบริเวณนี้ขอให้ชิบหายมีอันเป็นไปทั้งคนทิ้งและครอบครัวอ้าวดูสิคำสาปแช่งแบบนี้ใครจะกล้าไปทิ้งขยะอ้าวฟังเสียงหน่อยรองประธานชุมชนโคกบัวราย
อืม อืม
ขยะก็จะอยู่ตรงข้ามกับรั้ววัดเลยนะคะแล้วก็ติดกับลานกีฬาของชุมชนนะคะซึ่งลานกีฬาชุมชนจะรณรงค์เรื่องลานกีฬาปลอดขยะค่ะทุกคนก็จะช่วยกันเก็บขยะค่ะ
หรือเปล่า อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ชอบลักลอบมาทิ้งไหม
ก็ฝากนะคะฝากว่าถ้าจะทิ้งขยะนะคะที่เทศบาลก็จะมีจุดให้ทิ้งตรงที่ตลาดนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ เอาขยะของจากบ้านท่านนะคะมาเป็นปัญหาให้กับชุมชนอื่นด้วยอะค่ะ
นี่ก็ต้องใช้มาตรการแบบสาปแช่งแบบนี้ใครจะกล้าไปทิ้งเอาก็ลองดู ก็ต้องดูกันต่อไป
ค่ะ